สวัสดีค่ะทุกคนคะ มีหลายคนถามมานะคะว่าอยากได้ขี้ไส้เดือนที่บ้านมีไส้เดือนเยอะจะทำยังไงนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ไม่ต้องซื้อสายพันธุ์ค่ะ ไส้เดือนที่บ้านคุณก็สามารถนำมาเลี้ยงแล้วก็เอาขี้ของมันมาใช้ได้นะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะ นี่นะคะ ลองดูบริเวณโดยรอบนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะ ก็คือเป็นสวนที่บ้านของเรา แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณที่เรานำเศษใบไม้กิ่งไม้นะคะ มาทิ้งไว้ค่ะ กองกองรวมๆกันไว้เหมือน เอ่อ ลักษณะเดียวกับการทำปุ๋ยหมักอะค่ะ ก็เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ พวกนี้นะคะจะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่ไส้เดือนสามารถกินได้ค่ะทุกคน ถ้ามันแข็งแบบเนี้ย เขาก็จะแบบยังกินไม่ได้นะคะ มันต้องแบบว่าเปื่อยๆเปียกๆลักษณะแบบ แบบเนี้ยค่ะทุกคน อันนี้คือเศษเก่านะคะ ที่แบบว่าที่มันอยู่ที่เห็นเป็นเม็ดๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือมูลไส้เดือนนะคะ เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ คือมูลไส้เดือนนะคะ นี่ค่ะทุกคน บริเวณใต้ล่างนะคะ มันก็จะแบบว่ามีความชื้น มีความชื้นแล้วก็คือไส้เดือนก็จะมาอาศัยอยู่ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเลี้ยงกักขังบริเวณเขานะคะ แล้วก็คือเมื่อไหร่ที่มีอาหารอ่ะ เขาก็จะมากิน ไส้เดือนอันนี้เป็นไส้เดือนสายพันธุ์ตามบ้านทั่วๆไปนะคะ ที่อยู่บนผิวหน้าของดินนะคะ เราสามารถเรียกว่าอะไรอะ เอาอาหารมาให้เขา แล้วเขามากิน เขาก็จะถ่ายมูลให้เราค่ะ นี่ค่ะทุกคน เศษใบไม้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่ต้องเผา เราแค่เอามากองกองไว้ ถ้าเกิดว่าเราขยัน เราก็รดน้ำให้เขาบ้าง ให้มันมีความชื้น อยู่ใต้ เนี่ยค่ะ ข้างใต้กองเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะใกล้หัวน้ำอยู่แล้วนะคะ เป็นโคนทุเรียนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเราเพิ่งเอามากองใหม่นะคะ นี่คนดูสิคะ เล็กๆแบบเนี้ยค่ะ นี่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  อันนี้คือมูลของไส้เดือนนะคะ ไส้เดือนที่อยู่ตามพื้นบ้านเขาจะไม่ชอบการ อ่า กักขังบริเวณ หรือว่าถ้าเราเอาไปเลี้ยงในกระมังเขาก็จะหนีค่ะ หนีเก่ง แต่ถ้าอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่อยากมีมูลไส้เดือนใช้เอง แล้วก็คือที่สวนดินมีไส้เดือนอยู่แล้ว อย่างนี้ค่ะ เราไม่ต้องไป ไปซื้อสายพันธุ์พวก เอ เอฟ Blue หรือว่าอะไรมาหรอกค่ะ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยทุกคน กองกองกองไว้ หรือเราจะทำเป็นหลักสูตรก็คือเป็นเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ เป็นใบไม้ ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ เป็นใบไม้แล้วสลับกับมูลสัตว์ แล้วก็เป็นใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ เนี่ยเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นละเอียดละเอียดนี่คือมูลของไส้เดือนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกองเนี้ย เราเพิ่งมาเทใหม่คืออันเก่าอะเราโกยไปใส่ต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใส่โคนทุเรียนค่ะ นี่อันนี้ก็คือเป็นร่องรอยของกองเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นกิ่งทุเรียน แล้วก็พวกใบไม้ที่เรามากองกองไว้ค่ะ เนี่ยทุกคนมีร่องรอยของมูลไส้เดือน เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ อากาศเย็นนะคะ บริเวณผิวหน้าดินอ่ะ มันก็จะแห้ง เขาก็เลยไม่อยู่ ปกติแล้วเรามาคุยๆอย่างเงี้ย เราก็เจอตัว แต่วันนี้เราไม่เจอค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็สามารถโกยแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยทุกคนดูนะคะ นี่ หญ้าจะถอนขึ้นง่ายมาก เพราะว่าดินมันร่วนมากเลยทุกคน เนี่ยหยิบเบาๆก็ขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ คือตรงไหนที่มีไส้เดือนนะคะ ดินแบบจะร่วนซุยมาก เนี่ยถอนง่ายมาก ดึงง่ายมากเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนคะ ทีแรกนะคะ ตั้งใจจะมาตักขี้เถ้าไปใส่ต้นไม้ แต่สิ่งที่เราเจอคือ ดูสิคะ เข้าไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ซูมชัดๆ เป็นขี้ไส้เดือนค่ะ กองเบ้อเริ่มเลยค่ะ กองใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ เป็นขี้ไส้เดือนจากที่รื้อกองดูนะคะ นี่ ขี้ไส้เดือนทั้งกองเลยค่ะ ก็คือเศษซากไม้พวกนี้นะคะ ถูก ถูกกินหมดแล้วค่ะ จนเปื่อย เป็นขี้ไส้เดือนหมดแล้ว กลายเป็นขี้ไส้เดือนหมดแล้ว มีตัวไส้เดือนอยู่ ข้างล่างนี้ก็คาดว่าน่าจะมีตัวไส้เดือนอยู่เยอะเลยค่ะ โอ้โห เยอะมาก ตรงนี้เราไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เอาไส้เดือนมามาปล่อยนะคะทุกคน แต่คือแบบเนี่ยยังมีแบบ เพิ่งเผาขยะไปอะค่ะ แต่คือเยอะมากอะ ดู